พอดีนั่งไปนั่งมาก็เลื่อนไปเจอ Facebook ของคุณแซนนะครับผมซึ่งมีการแชร์โพสต์ของทนายวิทูลนะครับ ก็น่าสนใจนะครับ แชร์มานะครับแล้วก็ทางคุณแซนเนี่ยก็ได้มีการเขียนโพสต์ด้วย นะครับ เกี่ยวกับ คุณแซนเขียนโพสต์เกี่ยวกับนักอาชญาวิทยานะครับผม แล้วทางทนายวิทูลเนี่ยเขาก็เขียนโพสต์นะครับเกี่ยวกับ FBI นะครับ S ไม่ใช่ FBI แล้วก็ DSI แล้วก็อีกอันนึงอะไรอ่ะDEA นะครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบในหนังอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็ เปรียบไปยังสหรัฐอเมริกา นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้แล้วกันนะครับทุกท่าน ซึ่งมีการเปรียบเทียบกับคดีพี่แตงโมด้วย นะครับ ผมดูแล้วผมเดี๋ยวเอามาเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังแล้วทุกท่านคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับหลังจากที่ฟังจบแล้วนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเนื้อหาเนี่ยมี ใจความว่าอย่างไร นะครับคนโพสต์นี่เป็นทนายวิทูลนะบอกว่าตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะโพสต์ดีหรือเปล่าถ้าโพสต์ไปแล้วจะโดนทัวร์ลงไหมนะครับแกก็ขึ้นหัวข้อโพสต์ว่าอย่างนี้ นะครับสรุปแล้วก็คือโพสต์อยู่ดี นะครับคุณแซนไปเจอโพสต์ก็เลยแชร์มาที่โปรไฟล์ของตัวเองอ่ะโอเคก่อนที่จะไปดูคำโพสต์ของคุณแซนนะขอไปดูเนื้อหาของทนายวิทูลก่อนละกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้จอห์นนี่ด้วยนะครับ ทนายวิทูลบอกว่าผมนั่งคิดอยู่นานว่าจะโพสต์คดีแตงโมไหม เห็นข่าวอาจารย์ภาษากาย บอกว่า FBI จะร่วมมือกับ DSI เพื่อสืบสวนคดีคุณแตงโมถ้าโพสต์ไปคงมีทัวร์ลงแน่นอน ผมไปดูโพสต์แล้วทัวร์ก็ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ มันก็มีทั้งคนเห็นด้วยเห็นต่างเป็นเรื่องปกติ นะครับผม แต่ผมดูข้อกฎหมาย พระราชบัญญัติการบังคับใช้กฎหมายรัฐบาลกลาง อัยการสูงสุดของสหรัฐอเมริกามีอำนาจมอบหมายให้ FBI ดำเนินการสอบสวน คดีอาชญากรรมของรัฐบาลกลาง เพราะระบบการปกครองของประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเป็นแบบรัฐรวมไม่ใช่รัฐเดี่ยว แปลเป็นไทยคือแต่ละรัฐมีกฎหมายแยกต่างหาก และมีตำรวจของรัฐแยกออกมาต่างหากอีกเวลามีอาชญากรรมในแต่ละรัฐตำรวจของรัฐนั้นๆเขาก็ทำงานเว้นแต่คดีอาญาที่เป็นการกระทำความผิดระหว่างรัฐ หรือคดีที่มีรูปแบบพิเศษ จะเป็นอำนาจของ FBI ดำเนินการสอบสวนได้ ซึ่งอัยการสูงสุดจะมอบหมายให้ FBI ดำเนินการ อารมณ์คล้ายๆกับ DSI ที่มีบอร์ดพิจารณารับคดีพิเศษ ส่วนความผิดจะต้องเกี่ยวข้องกับรัฐบาลกลางเท่านั้น เงื่อนไขที่ FBI จะรับทำคดีก็มี ซึ่งมีเกณฑ์อยู่ในมาตราที่ผมบอกแหละครับ มันมีหน่วยงานกลาง2หน่วยงาน คือ FBI แล้วก็ DEA ใครเคยดูซีรีส์จะรู้จัก DEA ก็คือซีรีส์ต่างประเทศนั่นแหละนะครับผม แต่ผมอ่ะเคยดูผ่านๆนะ แต่ว่าไม่ได้ดูแบบจริงจัง เขาเป็นหน่วยปราบปรามยาเสพติดข้ามรัฐ และมีปฏิบัติการในต่างประเทศด้วย แต่ต้องร่วมมือกับหน่วยงานท้องที่อยู่ดี แต่การจับยาเสพติดหลายๆประเทศให้ความร่วมมืออยู่แล้ว เพราะถือเป็นความผิดสากล แต่อำนาจของ FBI มันไม่ได้ก้าวไปคดีอะไรก็ได้ อำนาจจำกัดอยู่เฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านี้ครับ ส่วนความผิดที่มีอำนาจสอบสวนต้องเป็นความผิดที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลกลาง หรือเป็นความผิดที่เกี่ยวเนื่องหลายรัฐ ฐานความผิดที่ FBI มีอำนาจสอบสวนจะอยู่ที่กฎหมาย ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ยาวๆนะครับ ซึ่งคดีนี้อยู่เกิดที่ราชอาณาจักรไทยครับ และไม่ใช่ความผิดที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลกลาง ประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศไทย ไม่ใช่ Thailand State หรือมีสถานะเป็นดินแดนภายในอารักขาของประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าเป็นอดีต FBI ค่อยเป็นไปได้ครับ นะครับ กฎหมายมันคล้ายกันไหมกฎหมายไทยกับกฎหมาย สหรัฐอเมริกา บางคนก็จะบอกว่า เอ้า อันนี้มันประเทศไทยนะ ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา แต่เราต้องดูข้อกฎหมายของไทยนะครับ ผมว่า DSI เนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับผมเราจะเอาไปเปรียบกับสหรัฐอเมริกาเลยมันก็ไม่ได้นะครับ คือมันต้องดูว่าพรบพระราชบัญญัติอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ผมว่าให้อำนาจของ DSI อะไรบ้าง เขาก็กางกฎหมายอยู่นะเขาก็เปิดกฎหมายแล้วนะ ก็เข้าใจตามนั้น ทีนี้ ในส่วนของคุณแซนนะครับผมคุณแซนเขียนโพสต์ว่ายังไงนะครับผมก็ อาจจะฮาๆนิดนึงนะครับผม เคยแอบสงสัยว่ามีขั้นตอนไหนในกระบวนการยุติธรรม ที่นักอาชญาวิทยาเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมีส่วนสำคัญในคดีบ้างเพราะส่วนตัวคิดว่าความเห็นของนักอาชญาวิทยาที่มาออกความเห็นในคดีแตงโมก็ไม่ต่างอะไรกับหมอดูที่ออกมาเล่าเรื่องลี้ลับค่ะ นี่ก็เป็นความเห็นของคุณแซนนะครับทุกท่าน ก็อาจจะฮาๆนิดนึงเพราะว่าแกแบบใส่สติกเกอร์ขำๆอะไรอย่างนี้ตบท้ายด้วย นะครับ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ นะครับ คือนักอาชญาวิทยาเนี่ยก็ผมว่ามันก็สำคัญนะสำคัญคล้ายๆกับเวลามีเรื่องของเด็กใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องก็จะมีนักจิตวิทยาเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมาให้ความเห็นอะไรอย่างเงี้ยให้ความสำคัญกันตรงนี้ นะครับ ผมว่าทุกคดีอ่ะมันต้องมีนะครับผม มันต้องมีนักวิชาการนะพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่าจะ สาขาไหนแขนงไหนก็ขึ้นอยู่กับ คดีนั้นๆนะครับผมว่ามันเกี่ยวกับอะไร นะครับ ใช่ไหม แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับผมถ้าเกิดว่านักอาชญาวิทยาเนี่ยให้ความเห็นไปในทิศทาง เดียวกันใช้คำว่าเดียวกันแล้วกันเนาะกับฝั่งทางคุณแซนนะครับผมหรือคุณปอหรือ ฝั่งตำรวจที่ทำคดีอะไรอย่างเงี้ย ก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร ถูกไหมครับแต่ด้วยว่าความเห็นที่แบบมันไม่ตรงกันนะครับแน่นอนว่าคุณแซนเขา ก็เห็นต่าง นะครับ ผมก็นำมาเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้ฟังความเห็นของคุณแซนด้วยนะในประเด็นนี้ นะครับผมก็จะนำเสนอข่าวเนี่ยก็ทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ นะครับเพื่อความเป็นธรรมสูงสุดส่วน FC พี่น้องประชาชนนี่จะ เชื่อใครหรือไม่เชื่อใครอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน แล้วก็พี่น้องประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะออกความเห็นเหมือนกันทุกคอมเมนต์เป็นแค่ความเห็นนะครับผมไม่ใช่เป็นการยืนยันข้อเท็จจริงอะไรทั้งสิ้นผมก็นำเสนอผมก็ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงอะไรทั้งสิ้นนะครับก็แค่นำเสนอข่าว นะครับตามเรื่องตามราว เท่านั้น นะครับจะไม่ไปร่วมเป็นคู่ขัดแย้งกับใครนะครับต้องบอกแบบนี้ นะครับเพราะนี่ก็คืองานของเราในการทำข่าวแต่ยืนยันคำเดิมว่าการทำข่าวของผมเนี่ยนะครับผมแน่นอนว่าเพื่อความเป็นธรรมให้กับคดีพี่แตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์อยู่แล้ว นะครับ ทำมาตั้งแต่3 ปีก่อนทำมาแบบไหนก็ทำมาแบบนั้น นะครับ ผมเชื่อว่า เรื่องราวที่ผ่านมาในคดีพี่แตงโมเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่ามันไม่มีข้อพิรุธข้อคำถาม ของคนบนเรือนะครับ หรือของเจ้าหน้าที่ของตำรวจเนี่ยนะครับ ผมที่ทำคดีนะครับ มันก็คงไม่บานปลายไม่เกิดปัญหาไม่มีประเด็นทางสังคมนะครับผม มันก็คงแบบจบ สบายๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยว่านั่นแหละ มันมีหลายประเด็น นะครับทำให้สังคมนี่ต้องมาเถียงกัน เข้าใจไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจบด้วยนะครับทุกท่านเพื่อที่จะดันขึ้นฟีดให้ AI เนี่ยเปิดการมองเห็น นะครับให้คนได้มาติดตามข่าวนี้ไม่ให้คดีนี้เงียบช่วงนี้เงียบมากเลยนะครับผมยอดคนดูนี่ไม่กระเตื้องเลยนะครับผม บืนพันวิวอะครับ น่าสงสารมากเลยแต่ละช่อง นะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ